พืชที่ปลูกในกระถางจะมีพื้นที่หาอาหารที่จำกัดบางครั้งอาจจะทำให้พืชเนี่ยขาดธาตุอาหารได้การเตรียมปุ๋ยให้กับพืชในกระถางก็จะช่วยให้พืชเนี่ยได้รับอาหารต่อเนื่องมีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปวิธีนี้จะช่วยให้ท่านประหยัดเวลาในการให้ปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานสำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำดินมาใส่ในกระถางที่เราจะทำการปลูกสำหรับดินปลูกนะครับที่เราใส่ลงไปในกระถางเนี่ยตอนแรกเราจะยังไม่ใส่เต็มจากนั้นเราก็จะนำกระถางใบเล็กที่เราเตรียมไว้ใส่ปุ๋ยมาวางไว้ตรงกลางในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำต้นกล้าของต้นไม้ลงไปปลูกในกระถางวันนี้เราใช้เป็นต้นมะกรูดสามต้นในการปลูกนะครับเราควรที่จะวางตำแหน่งให้มีความเหมาะสมแล้วก็ให้ห่างกันอย่างสม่ำเสมอนะครับหลังจากวางต้นไม้เสร็จเราก็จะนำดินมาใส่เพิ่มเติมอีกนะครับก็คือจะใส่ให้เต็มให้เสมอกับหน้าดินเดิมของต้นไม้จากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปในกระถางเล็กซึ่งปุ๋ยที่เราจะใส่นะครับเราสามารถที่จะใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยหมักก็ได้ในวันนี้เราจะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการรดน้ำตามได้เลยสำหรับการปลูกมะกรูดเนี่ยเราสามารถที่จะวางกลางแจ้งก็ได้หรือในที่ร่มรำไรก็ทำได้ส่วนการรดน้ำเราควรที่จะมีการรดน้ำเป็นประจำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งส่วนในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับให้เราสังเกตปุ๋ยที่อยู่ในกระถางนะครับถ้าเกิดมีการยุบตัวเราควรที่จะนำมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีกสำหรับการปลูกด้วยวิธีนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดรวมไปถึงไม้ที่มีทรงพุ่มขนาดเล็กซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับวิธีการปลูกแบบนี้นะครับยังสะดวกต่อการให้ปุ๋ยกับต้นไม้สำหรับวิธีการให้ปุ๋ยต้นไม้ในกระถางตั้งแต่เริ่มปลูกวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการเตรียมอาหารให้กับพืชที่ปลูกในกระถางนะครับ พืชที่ปลูกในกระถางจะมีพื้นที่หาอาหารที่จำกัดบางครั้งอาจจะทำให้พืชเนี่ยขาดธาตุอาหารได้ซึ่งมันจะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ไม่ดีแล้วก็ชะงักการเจริญเติบโตได้การเตรียมปุ๋ยให้กับพืชในกระถางก็จะช่วยให้พืชเนี่ยได้รับอาหารต่อเนื่องแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่ดีต่อไปนะครับ สำหรับอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับสิ่งแรกเลยก็คือกระถางกระถางที่เราจะทำการปลูกพืชตัวนี้จะเป็นกระถางใบใหญ่นะครับวันนี้เราใช้เบอร์สิบเอ็ด ต่อจากนั้นก็จะมีกระถางใบเล็กตัวนี้เราใช้กระถางเบอร์ สองจุดห้า ต้นกล้าของพืชที่เราจะปลูกนะครับวันนี้เราใช้เป็นต้นมะกรูด มีดินปลูกปุ๋ยคอกแล้วก็จะมีน้ำไว้รด สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนแรกเราจะนำดินมาใส่ในกระถางที่เราจะทำการปลูกซึ่งดินที่เราใช้ในวันนี้ก็จะเป็นดินใบไม้หมักสำหรับคนที่ไม่มีดินใบไม้หมักเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ดินอย่างอื่นแทนก็ได้นะครับจะเป็นหน้าดินทั่วไปหรือจะเป็นดินปลูกที่เราซื้อมาจากร้านขายต้นไม้ทั่วไปก็ใช้ได้เช่นเดียวกันสำหรับดินปลูกนะครับที่เราใส่ลงไปในกระถางเนี่ยตอนแรกเราจะยังไม่ใส่เต็มเราจะใส่เพื่อที่จะวางกระถางสำหรับใส่ปุ๋ยได้จากนั้นเราก็จะนำกระถางใบเล็กที่เราเตรียมไว้ใส่ปุ๋ยมาวางไว้ตรงกลาง ในขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำต้นกล้าของต้นไม้ลงไปปลูกในกระถางวันนี้เราใช้เป็นต้นมะกรูดสามต้นในการปลูกนะครับเราควรที่จะวางตำแหน่งให้มีความเหมาะสมแล้วก็ให้ห่างกันอย่างสม่ำเสมอนะครับ ในการแกะต้นกล้าลงปลูก อย่าทำให้ดินเดิมในถุงเพาะกล้าเนี่ยแตกนะครับหลังจากวางต้นไม้เสร็จเราก็จะนำดินมาใส่เพิ่มเติมอีกนะครับก็คือจะใส่ให้เต็มให้เสมอกับหน้าดินเดิมของต้นไม้จากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยเข้าไปในกระถางเล็กซึ่งปุ๋ยที่เราจะใส่นะครับเราสามารถที่จะใส่เป็นปุ๋ยคอกก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยหมักก็ได้หรือจะเป็นการทำปุ๋ยหมักในกระถางก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับในวันนี้เราจะใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่แกบหลังจากที่เราใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วเราก็จะทำการรดน้ำตามได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำการปลูกเรียบร้อยรดน้ำเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถที่จะยกไปเก็บในตำแหน่งที่เราต้องการได้เลยนะครับสำหรับการปลูกมะกรูดเนี่ยเราสามารถที่จะวางกลางแจ้งก็ได้หรือในที่ร่มรำไรก็ทำได้ส่วนการรดน้ำเราควรที่จะมีการรดน้ำเป็นประจำวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้งส่วนในเรื่องของการให้ปุ๋ยนะครับให้เราสังเกตปุ๋ยที่อยู่ในกระถางนะครับถ้าเกิดมีการยุบตัวเราควรที่จะนำมาใส่เพิ่มเติมเข้าไปอีก ซึ่งโดยปกติแล้วปุ๋ยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนก็จะยุบตัวลงไปให้เราค่อยๆเติม ในส่วนของปุ๋ยที่จะเติมลงไปนะครับเราสามารถที่จะเติมปุ๋ยได้ทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักหรือแม้จะเป็นพวกเศษผลไม้เปลือกไข่นะครับในส่วนของอินทรีย์วัตถุที่สามารถย่อยสลายได้เนี่ยเราสามารถเติมลงไปได้หมดสำหรับการปลูกวิธีนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับอายุของต้นพืชที่เราปลูกลงไปถ้าเป็นพืชผักอายุสั้นก็ตามอายุการเก็บเกี่ยวของพืชผักแต่ละชนิดได้เลยหรือถ้าเป็นพืชที่มีอายุยืนนะครับเราสามารถที่จะให้ปุ๋ยเพิ่มเติมไปได้เรื่อยๆเช่นเดียวกันส่วนวัสดุที่เราใช้ถ้าเกิดยังมีความแข็งแรงอยู่เราสามารถที่จะนำมาใช้ใหม่ได้ สำหรับการปลูกด้วยวิธีนี้นะครับจะเหมาะสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวได้ทุกชนิดรวมไปถึงไม้ที่มีทรงพุ่มขนาดเล็กนอกจากนั้นแล้วเรายังสามารถที่จะปลูกพวกไม้ดอกไม้ประดับที่มีทรงพุ่มที่เหมาะสมในการปลูกในกระถางนะครับ สำหรับประโยชน์ของการปลูกด้วยวิธีนี้นะครับก็คือจะทำให้ต้นพืชมีการเจริญเติบโตได้อย่างต่อเนื่องเพราะว่าได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือปุ๋ยกับต้นไม้เนี่ยจะแยกกันอย่างชัดเจนไม่ได้สัมผัสกับต้นไม้โดยตรงไม่ได้สัมผัสกับรากไม้โดยตรงนอกจากนั้นแล้วนะครับวิธีการปลูกแบบนี้นะครับยังสะดวกต่อการให้ปุ๋ยกับต้นไม้เพราะว่าเราทำตำแหน่งที่จะทำการให้ปุ๋ยได้อย่างชัดเจนทำให้ไม่หกออกนอกกระถางและก็สูญเสียโดยเปล่าประโยชน์ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับถ้าท่านต้องการที่จะปลูกต้นไม้ในกระถางปลูกพืชในกระถางวิธีนี้จะช่วยให้ท่านประหยัดเวลาในการให้ปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยที่เราใส่ลงไปเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายในเรื่องปุ๋ยด้วย ซึ่งวิธีนี้เนี่ยมันจะทำให้ต้นไม้ได้รับปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะครับเป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับการให้ปุ๋ยกับต้นไม้ในกระถางสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำไปทดลองทำและใช้งานดูได้สำหรับวิธีการให้ปุ๋ยต้นไม้ในกระถางตั้งแต่เริ่มปลูกวิธีนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ